เปิดตัวมาก็ทำเอาว้าวุ่นสำหรับซาร่าฉัชยาเจริญจันทร์หรือขวัญศรีในละครเลือดกากีทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปดความร้ายความวีนถอดบทแม่มาเลยติดๆเพราะเอะอะต้องใช้กำลังอยู่ตลอดเวลาถึงขั้นตกน้ำตกท่าเธอก็สู้ไม่ถอยงานนี้ซาร่าบอกว่าเธอเครียดมากสำหรับบทขวัญศรียอมรับว่านอยถอด character ไม่ออกจนต้องทานยานอนหลับเท่านั้นยังไม่พอในฉาก อี พี ยี่สิบหก ที่ผ่านมาซาร่ายังเล่าเหตุการณ์ความทุ่มเทสุดระทึกเพราะฉากนี้ทำเอาเธอหวิดจะจมน้ำกลางแม่น้ำระหว่างถ่ายทำจริงๆอีกด้วยขอบคุณทุกกระแสคอมเมนต์ในละครเลือดกากีมากๆนะคะ อันที่จริงต้องยอมรับว่าเราก็แอบกังวลมากๆพอรุ่นลูกออกมาคนดูจะมี feedback ยังไงเพราะรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราทำไว้ดีมากคนติดมากหนูคอยไปดูไลฟ์สดในละครคนคอมเมนต์กันด่าตัวละครกันอินสุดเราเลยแอบหวั่นแต่พอเปิดตัวรุ่นลูกออกมากระแสดีมากๆคนก็ด่าก็สาบไม่แพ้รุ่นพ่อรุ่นแม่เหมือนกันสำหรับบทขวัญศรีต้องยอมรับว่าเราเองก็เครียดต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสซาร่าได้เล่นบทดีๆแบบนี้ขวัญศรีเป็นคนที่แสดงออกชัดมากรักคือรักไม่ชอบคือไม่ชอบเสียใจคือเสียใจทุกอย่างเราต้องเล่นให้ชัดแรกๆหนูจะโดนติงเรื่องการพูดที่เร็วเล่นเร็วก็ค่อยๆปรับสายตา inner มาเรื่อยๆช่วงหนึ่งเราเครียดจนเรากลับบ้านไปไม่พูดไม่จากับใครเพราะเราถ่ายละครกรีดแล้ววกกลับมามีความสุขอีกฉากร้องไห้อีกแล้ววนแบบนี้ทั้งวันเราเพิ่งเข้าใจว่าอ๋อนี่คือการติดตา character ตัวละครมันเป็นแบบนี้ เพราะเรานอนไม่หลับถึงขั้นต้องทานยานอนหลับแต่พอผ่านมาช่วงหนึ่งก็ดีขึ้นค่ะเราก็พยายามดึงตัวเองออกมาแล้วโชคดีที่หนูได้เข้าฉากกับพี่เอ๊ตลอดพี่เขาก็จะคอยแนะนำเรื่องการแสดงด้วยเรื่องของการตัดหรือวิธีการคิดใน character ด้วยก็ช่วยมากๆเรื่องนี้คือต้องยอมรับว่าสมบุกสมบันทุกอย่างเราทุ่มเทหล่นจริงโหมดอย่างฉากที่ต้องตกกับพี่นาตาลีแล้วต้องตกน้ำไม่มีใครรู้ว่าวันนั้นหนูเกือบจะจมน้ำจริงๆด้วยชุดและรองเท้าส้นสูงมันทำให้หนูตีขายากมากแล้วน้ำในแม่น้ำข้างใต้มันค่อนข้างวนวันนั้นเราว่ายน้ำจะไม่ไหวแล้วแต่โชคดีที่อินดี้เข้ามาช่วยไว้ทันด้านเราขึ้นมาถ้านึกแล้วภาพยังติดตาอยู่เลยแต่โดยปกติกองถ่ายก็ safe ด้วยอยู่แล้วแต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วไม่ทันตั้งตัวจริงๆก็คือว่าละครเรื่องนี้ได้ประสบการณ์เยอะดีค่ะหัวเราะฝากติดตามบทขวัญศรีด้วยนะคะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินว่าขวัญศรีร้ายลองดูไปอีกนิดแฟนๆอาจจะสงสารตัวละครตัวนี้ขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวก็ได้นะคะสามารถติดตามละครเลือดกากีทุกวันจันทร์พฤหัสบดีเวลา สิบแปดนาฬิกาและเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องแปดกดเลขสองเจ็ด